ฟาดพื้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่จ้านี่ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลยนี่เลยค่ะโกลเด้นข้ามก็มีรถวิ่งมานะจ๊ะ ก็ฟาดพื้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่จ้านี่ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลยนี่เลยค่ะโกลเด้นสวยงามมากเลย นี่ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันจ้ะนี่เป็นทางด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลัง ต้นไม้ก็ น้ำคงขึ้นเมื่อก่อนตรงนี้คงจะไม่เป็น น้ำไม่เยอะขนาดนี้ใจกันได้นะคะคุณคิดจะได้มีกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปจ้าแค่นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ มีความรู้สูงๆก็จะได้อ่านไปบรรยายไปให้เพื่อนๆได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะจ๊ะแต่เราก็ชอบทำงานตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ ท้องฟ้า อาหารก็อาจจะเยอะหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เต็มไปหมดนะคะหนุ่นเขาลงไปเล่นน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็ติดริมน้ำเลยจะท้องฟ้าสวยงามมันจะเขียวครึ้มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ความสวยงามนะคะเพื่อนๆเพื่อน นี่นะประวัติศาสตร์ที่เขามีไว้ให้อ่านไว้ได้ศึกษากันเล่าเรียนกันนะจ๊ะ ว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรใจกันได้นะคะคุณคิดจะได้มีกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปจ้าแค่นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ตำราอยู่นี่นะคะเป็นตำราประวัติศาสตร์ที่มาสร้างไว้ให้ชนรุ่นหลังได้อ่านได้ศึกษาได้เที่ยวชมกันนะจ๊ะ ทางด้านหน้านี่จะเป็นสี ใบสีหม่นๆนี่นะคะสมคิดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใบอะไรนะเพื่อน ต้นไม้ใบจะเป็นสี ใบสีหม่นๆนี่นะคะสมคิดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใบอะไรนะเพื่อน ต้นไม้ใบนั่งหันหลังแต่เขาพายไปได้ตรงมากเลยสมคิดก็ไม่เข้าใจแล้ว เขาก็ไปได้จูดจูดจูดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ชมค่ะเพื่อนๆก็ไม่สามารถลงไปได้เลยจ้ะในแม่น้ำจ้ะเพื่อนๆก็จะจากดอกไม้ขึ้นไปเลยนะคะนี่ ดอกไม้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะนี่ก็เป็นสะพานด้านหลังนะคะนั่นก็เป็นรูปลงเลยจ้ะเขาไม่ให้ลงไปนะจ๊ะให้อยู่ดูสิเผอิญมีเรือมาจริงๆนะคะหนู เรือพาย เรือลำเล็กๆเขาเรียกเรือข้ามนี่จะอาจจะได้ยินเสียงเขาเข้ารบกวนหน่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะหา เรือแบบนี้ก็น่าสนุกนะจ๊ะเวลาแข่งนะคะกันนะเพื่อนๆไม่ใช่อยู่ๆก็ ไม่มีให้เราได้ร่ำเรียนกันนะก็มีนะคะมีให้อ่านได้ศึกษากันนะคะว่าใครเป็นอย่างไรมาอย่างไรนะ มาทำอะไรไว้ที่นี่ ภาพขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไม่สามารถลงไปด้านล่างได้นะจ๊ะเขาก็จะกั้นไว้ให้เราไม่ให้เดินลงไปนะจ๊ะเพราะว่ายังอันตรายอยู่จะเห็นนะจ๊ะ ก็จะไปเห็นบนท้องฟ้าเลยจ้านี่ท้องฟ้าที่สวยเลย นะคะเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะจ๊ะ สวัสดีทักทายเช่นกันนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กัน ที่ริมน้ำนะจ๊ะอยู่ในหันหลังแต่เขาพายไปได้ตรงมากเลยสมคิดก็ไม่เข้าใจเลย เขาก็ไปได้จูดจูดจูดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ชมด้วยวันนี้ โอ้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 น้องห่านก็ยัง ได้ยินเสียงอยู่นะจ๊ะ มาเลยจ้าเพื่อนๆ นี่นะประวัติศาสตร์ที่เขามีไว้ให้อ่านไว้ได้ศึกษากันเล่าเรียนกันนะจ๊ะ ว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะ น้องห่านก็อาจจะเยอะหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เต็มไปหมดนะคะหนุ่นเขาลงไปเล่นน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆนี่กตินะจ๊ะ ไม้รอบๆที่เขาปลูกไว้ ให้กับอนุสรณ์นะจ๊ะเมื่อกี้เราก็ให้เห็นชื่อไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะผู้ถือริมน้ำเลยจะท้องฟ้าสวยงามมันจะเขียวครึ้มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ฟ้าสวยงามนะคะเพื่อนๆนั่งหันหลังแต่เขาพายไปได้ตรงมากเลยสมคิดก็ไม่เข้าใจเลย เขาก็ไปได้จูดจูดจูดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ชมค่ะเพื่อนๆก็ไม่สามารถลงไปได้เลยจ้ะในแม่น้ำจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย นี่ ให้เพื่อนได้เห็นกันจะนี่เป็นทางด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลัง ต้นไม้ก็จะเพื่อนๆไม่ใช่อยู่ๆก็ ไม่มีให้เราได้ร่ำเรียนกันนะก็มีนะคะมีให้อ่านให้ศึกษากันนะคะว่าใครเป็นอย่างไรมาอย่างไรนะ มาทำอะไรไว้ที่นี่ขอบคุณมากนะคะในการรับชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณมากทุกท่านเลยนะคะที่รับชมคลิปนะคะถ้าชอบยังไงก็ กดไลค์ให้กำลังทางหันหลังแต่เขาพายไปได้ตรงมากเลยสมคิดก็ไม่เข้าใจเลย เขาก็ไปได้จูดจูดจูดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ชมเลยก็มีให้อ่านเยอะแยะนะจ๊ะเพื่อนๆเยอะแยะมากมาย ก็มีคนมาเขียนอะไร เพื่อนๆอ่านออกก็อ่านกันชายแม่น้ำนะจ๊ะ ก็มีคนมาล่องเรือนะจ๊ะล่องเรือเล่นเรือเขามีที่ยืนของเขานะจ๊ะนั่นน่ะ ยืนตรงที่โขดหินเรืออะไรคันโนเลยจ้ะนั่นน่ะผมคิดอยากไปพายจังเลยนะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆพายเรือไปด้วยนะจ๊ะ โอ้กันคะ นี่นะคะเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็มีดอกไม้ให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามกันด้วยนะจ๊ะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ดอกไม้ก็หนึ่งชั้นนะจ๊ะ หนึ่งชั้นก็มีก็มีให้อ่านเยอะแยะนะจ๊ะเพื่อนๆเยอะแยะมากมาย ก็มีคนมาเขียนอะไร เพื่อนอ่านออกก็อ่านกันไปเห็นนะจ๊ะ จะไปเห็นบนท้องฟ้าเลยจ้า ท้องฟ้าที่สวยเลย เพื่อนๆก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ จะไปเห็นบนท้องฟ้าเลยจ้า ท้องฟ้าที่สวยเลย เพื่อนๆก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะจ๊ะบอยนี่ก็เป็นรูปปั้นทางประวัติศาสตร์นะจ๊ะเป็น ชื่ออะไรเขาน่า น้องห่านก็อาจจะเยอะหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เต็มไปหมดนะคะหนุ่นเขาลงไปเล่นน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆนี่กติ อาจจะเสียงรบกวนสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะอาจจะมีเสียงลมเสียงน้ำนะจ๊ะเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนาะถ้าเราพากเสียงได้เราก็จะมีหนึ่งสองสาม ห้าขั้นห้าขั้นด้วยกันนะจ๊ะนี่ก็มีอีกนะจ๊ะก็จะปลูกไม้ไว้แต่ละขั้นละขั้นนะจ๊ะ ถ้าหงายหลังลงไปก็หัว เพื่อนได้ชมบรรยากาศโดยรอบไปด้านนู้นก็จะเป็นถนนข้ามแล้วก็มีรถวิ่งมาจ้ะเพื่อนๆโอ้ยวันนี้ โอ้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 น้องห่านก็ยัง ได้ยินเสียงอยู่นะจ๊ะ มาเลยจ้าจะเป็นสี ใบสีหม่นหม่นนี่นะคะสมคิดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใบอะไรนะเพื่อน ต้นไม้ใบ ถ้าขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไม่สามารถลงไปด้านล่างได้นะจ๊ะเขาก็จะกั้นไว้ให้เราไม่ให้เดินลงไปนะจ๊ะเพราะว่ายังอันตรายอยู่เรืออะไรคันโนเลยจ้ะนั่นน่ะผมคิดอยากไปพายจังเลยนะ เห็นจ้ะเพื่อนๆพายเรือไปด้วยนะจ๊ะ โอ้ชายแม่น้ำนะจ๊ะ ก็มีคนมาล่องเรือนะจ๊ะล่องเรือเล่นเรือเขามีที่ยืนของเขานะจ๊ะนั่นน่ะ ยืนตรงที่โขดหินตั้งแต่สมัยไหนนะเพื่อนๆนี่ก็เป็นดอกไม้รอบๆประดับไว้ใบ ใช้ใบประดับนะจ๊ะไม่ใช่สีเขียวนะจ๊ะต้นไม้นั่นก็จะเป็นน้ำพุนะจ๊ะ น้ำพุจ้ะ กันไหม เราจะเข้าไปสักหน่อยนะจ๊ะเข้ามีคนมาถ่ายรูปนะจ๊ะ มาถ่ายรูป เพื่อนเพื่อนได้เห็นกันเลยนะจ๊ะข้ามนี้จะอาจจะได้ยินเสียงเขาเข้ารบกวนหน่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะหา เรือแบบนี้ก็น่าสนุกนะจ๊ะเวลาแข่งนะคะตอนนั้นน้ำคงขึ้นเมื่อก่อนตรงนี้คงจะไม่เป็น น้ำไม่เยอะขนาดนี้ตำราอยู่นี่นะคะเป็นตำราประวัติศาสตร์ที่มาสร้างไว้ให้ชนรุ่นหลังได้อ่านได้ศึกษาได้เที่ยวชมกันนะจ๊ะ ทางด้านหน้านี่เองนะจ๊ะเพื่อนๆสมคิดก็พากได้แค่นี้นะคะ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งภาษาไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีนะจ๊ะก็เลยไม่สามารถจะพากให้เพื่อนๆได้รู้รายละเอียดนะคะ เสียดายที่เราเกิดมาความรู้น้อยนะคะเราก็อยากจะ ไม้รอบๆที่เขาปลูกไว้ ให้กับอนุสรณ์นะจ๊ะเมื่อกี้เราก็ให้เห็นชื่อไปแล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะคะพูดถึงริมน้ำเลยจะท้องฟ้าสวยงามมันจะเขียวครึ้มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ความสวยงามนะคะเพื่อนๆประดับใบ ใช้ใบประดับยังไม่ใช่สีเขียวนะจ๊ะต้นไม้นั่นก็จะเป็นน้ำพุนะจ๊ะ น้ำพุจ้ะ นะจ๊ะ ไม้รอบๆที่เขาปลูกไว้ ให้กับอนุสรณ์จ้ะเมื่อกี้เราก็ให้เห็นชื่อไปแล้วนะคะนี่นะจ๊ะ นี่นะคะพูดถึงกันค่ะ นี่นะคะเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็มีดอกไม้ให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามกันด้วยนะจ๊ะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ดอกไม้ก็หนึ่งชั้นนะจ๊ะ หนึ่งชั้นก็จะเป็นสี ใบสีหม่นๆนี่นะคะสมคิดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใบอะไรนะเพื่อนๆต้นไม้ใบ น้ำคงขึ้นเมื่อก่อนตรงนี้คงจะไม่เป็น น้ำไม่เยอะขนาดนี้